พบกันใน EP ที่ 1 ครับคอร์สการจัดการการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบครับใน EP นี้ครับเราจะพูดถึงแนวคิดการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบครับ การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนั้นไม่เหมือนกับการท่องเที่ยวในคอร์สอื่นๆนะครับที่เราเรียนกันไปนะครับอย่างเช่นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับพวกนี้อาจจะพูดถึงเรื่องของกลุ่มลูกค้านะครับเรื่องของ เสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวการวางรูทนะครับการเชื่อมโยงชุมชนครับแต่ว่าการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันเป็นเรื่องของการปลูกจิตสำนึกนะครับการเข้าใจครับเรื่องของสภาพสังคมนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับบริบทนั้นๆครับที่ท่านจะมีหน้าที่นะครับที่ท่านจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันแล้วก็ต้องรับผิดชอบครับ เรามาดูกันอันแรกครับ ที่จะต้องเข้าใจก่อนคือเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของตนเองครับ จะต้องเข้าใจหน้าที่ครับ ว่าคุณอยู่ในภาคไหนของการท่องเที่ยวครับคุณเป็นนักท่องเที่ยวนะครับคุณเป็นคนนำเที่ยวคุณเป็นบริษัทนำเที่ยวคุณเป็น travel agency ครับคุณเป็นคนขายของในชุมชนครับคุณจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วคุณมีหน้าที่อะไรบ้างครับสิ่งแรกเริ่มจากหน้าที่ก่อนรู้หน้าที่ของตัวเองครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะครับหลังจากที่รู้หน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับเวลาใคร ทำการท่องเที่ยวนะครับจะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองก่อนครับแล้วก็เริ่มรับผิดชอบจากหน้าที่ของตัวเองก่อนเวลา ผมลงชุมชนครับหรือว่าไปพัฒนาชุมชนใดๆเนี่ยผมจะเริ่มจากถามครับว่า ทั้งหมดเนี่ยที่คุณทำการท่องเที่ยวเนี่ยคุณอยู่ภาคไหนอยู่ส่วนไหนของการท่องเที่ยวครับแล้วคุณทำหน้าที่อะไรนะครับหน้าที่ของคุณคุณคิดว่าคุณทำจาก 100% คุณทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อาจบางคนตอบ 60 70 นะครับบางคน 100% เราจะถามว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคในการที่ทำให้คุณทำหน้าที่นั้นไม่ดี นะครับ เรามาวิเคราะห์กันตรงนี้ก่อนพอเรารู้จักหน้าที่ครับทำตามหน้าที่ได้ดีแล้วครับ เราก็จะต้องถามครับว่าถ้าคุณทำตามหน้าที่แล้วเนี่ยถ้ามันไม่เกิด เรื่องของ กระบวนการที่ดีครับแล้วมันทำให้การท่องเที่ยวนั้นไม่ประสบความสำเร็จครับคุณรับผิดชอบได้ไหมคุณ รับผิดชอบสิ่งที่คุณทำได้ไหมหรือคุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่เนี่ยเป็นการเริ่มต้น จากเบสิกนะครับหลังจากนั้นคุณก็เริ่มรับผิดชอบมันนะครับเริ่มเข้าใจมันเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะก้าวไปเป็นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการหลากหลายครับเราต้องดูครับว่าเราอยู่ส่วนไหนของภาคการท่องเที่ยวเราต้องทำหน้าที่อะไรครับนักท่องเที่ยวนะครับที่ดีทำหน้าที่อะไรนะครับบริษัทนำเที่ยวที่ดีต้องทำหน้าที่อะไรครับ ชุมชนนะครับที่บริการครับทำด้านบริการถ้าคุณบริการดีมี service mind ดีนี่คือหน้าที่ของคุณใช่ไหมครับแล้วยังมีหน้าที่อีกหลากหลายคุณเป็นผู้นำชุมชนนะครับ คุณจะ คุณจะนำชุมชนในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นนี่คือแนวคิดครับ คุณทำขนส่ง คุณคำนึงถึงความปลอดภัยไหมนะครับคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไหมนะครับรถเก่าควันดำนะครับ หรือว่ารถชำรุดเสียหายครับ เบรกแตกขึ้นมาก็มีปัญหาเห็นไหมครับ ฝ่ายผลิตครับ ถ้าคุณผลิตสินค้าที่มีคุณภาพครับ ผลิตสินค้าที่เป็นอินทรีย์นะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ หรือผลิตอะไรก็แล้วแต่ครับ มีมาตรฐานมีคุณภาพ แสดงว่าคุณกำลังทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับ การทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยมันทำให้เกิดเริ่มที่จะเกิดความรับผิดชอบแล้วนะครับ อย่างน้อยก็รับผิดชอบใน สิ่งที่ตัวเองทำนะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นครับ พอคุณรู้นะครับว่าคุณอยู่ในส่วนไหนของภาคการท่องเที่ยวแล้ว หลังจากนั้นครับ การท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องสร้างกระบวนการครับลดผลกระทบทางลบด้านเศรษฐกิจครับ สังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมครับ กระบวนการเนี่ย เวลาเราเริ่มต้นนะผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ เวลาเราลงชุมชน อันที่หนึ่งสิ่งที่ผมทำนะ ขั้นตอนที่1ผมจะดูว่าเขาทำการท่องเที่ยวกันแบบไหนก่อน อันนี้พูดถึงเราจะไปทำเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะครับ เราไปดูว่าเขาทำหน้าที่อะไรครับ หน้าที่ของเขาเนี่ยทำได้ถูกต้องเต็มประสิทธิภาพไหมนะครับ และมีความรับผิดชอบได้แค่ไหนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ดูว่าเขาอยู่ถูกที่ถูกจุดหรือเปล่านะครับ จัดเรียงให้ดีก่อน หลังจากนั้นเราจะสร้างกระบวนการครับ ลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ก็มาดูว่าหน้าที่ที่เขาทำเนี่ยในกระบวนการที่เขาทำเนี่ยมันเกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐกิจไหมด้านวัฒนธรรมไหมครับ เราก็มาสร้างกระบวนการใหม่ครับ มาสร้าง process ใหม่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาอาจจะมี goal ของเขาครับว่าเขาจะต้องทำไปให้ถึงเป้าหมายนี้ครับ แต่ในกระบวนการระหว่างกระบวนการนั้นๆครับ มันเป็นกระบวนการที่ทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมถูกต้องไหมครับ อย่างเช่นผมอธิบายง่ายๆครับ เราอยากจะไป เดินทางจากสถานที่สถานที่หนึ่งครับ อาจจะเป็นร้านอาหารครับ เดินทางไปวัด นะครับ เดินทางไปวัด ถ้าตรงนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้รถปั่นจักรยานไปได้ไหม ถ้าปั่นจักรยานอาจจะ ลดด้านสิ่งแวดล้อมได้ นี่คือการปรับแค่กระบวนการ นี่ผมอธิบายที่มันง่ายที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่ากระบวนการบางอย่างครับ มันไม่มีความจำเป็นครับ มันเกินกว่าความจำเป็น เราอาจจะต้องตัดออกไป หรือบางอย่างครับ มันส่งผลต่อวัฒนธรรม สังคมของเราครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงมัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของผลกระทบนะครับ ด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมใน EP ต่อไปนะครับ เราจะได้เจาะลึกอธิบาย แต่นี่เป็นแนวคิดก่อนนะครับใน EP ที่ 1 หลังจากนั้นครับ พอเรามีกระบวนการที่ดีครับ พอสร้างกระบวนการระหว่างเกิดกระบวนการครับ นักท่องเที่ยวทำกระบวนการนะครับ มี process กระบวนการต่างๆครับ ผู้นำเที่ยวทำตามกระบวนการที่ดีครับ มันจะนำไปสู่การปลูกจิตสำนึกที่ดี ผมเริ่มว่าใช้การปลูกจิตสำนึก คือจิตสำนึกอาจจะยังไม่เกิดครับ แต่มันเหมือนต้นไม้ครับ เราเริ่มปลูกแล้ว การปลูกจิตสำนึกที่ดีเริ่มต้นก่อนครับ มันอาจจะยังไม่มาตอนนี้ครับ แต่เดี๋ยวมันจะทยอยมานะครับ เพราะฉะนั้น การปลูกจิตสำนึกที่ดีเนี่ยเริ่มจากกระบวนการครับว่ากระบวนการนั้นๆเนี่ยเกิดความใส่ใจมีขั้นตอนต่างๆที่ทำให้เกิดการปลูกจิตสำนึกเห็นไหมครับถ้าวันนี้ครับคุณพานะครับ เด็กๆครับไปปลูกต้นไม้ครับ ไปปลูกต้นไม้ เด็กก็ลงไปปลูกต้นไม้ครับแล้วก็กลับบ้าน แสดงว่ากระบวนการนี้อาจจะยังไม่ดีพอถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าคุณพาไปดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับว่าป่าไม้มีความสำคัญอย่างไรครับการที่ไม่มีป่าแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรครับเกิดน้ำเสียเกิดน้ำท่วมนะครับเกิดหลายๆอย่างนะครับเกิดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเกิดอากาศไม่ดีมีมลพิษที่ไม่ดีแล้วก็สร้างกระบวนการการเรียนรู้ครับจนมาปลูกต้นไม้แสดงว่าการที่เราปลูกตอนที่เราปลูกต้นไม้ไปเนี่ยเราผ่านกระบวนการหลายๆอย่างครับ ก็เกิดการปลูกจิตสำนึกขึ้นมาเนื่องจากว่าเรามีกระบวนการนะครับจะนำไปสู่การปลูกจิตสำนึกที่ดีครับ การปลูกจิตสำนึกที่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ดี พอประสบการณ์ดีครับ นักท่องเที่ยวจะต้องลงไปเรียนรู้ด้านประสบการณ์ครับ ถ้าวันนี้เราทำท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เรารู้เลยครับว่า สิ่งที่เราได้ไปเห็นจริงๆได้ไปทำจริงๆครับ รู้เลยว่าการที่จะต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็รู้ว่าผลเสียที่มันได้รับผลกระทบเนี่ยเวลาเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆครับมันเป็นเรื่องของเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบครับ เพราะฉะนั้น ประสบการณ์การท่องเที่ยวนี่ที่ดีครับจะนำไปสู่การเปิดใจรับครับ นักท่องเที่ยวจะรู้สึกว่าพอมีประสบการณ์ได้ทำจริงๆเห็นจริงๆบางทีพูดดูสไลด์ไม่พอแต่ถ้าวันนี้พาไปดูครับ นักท่องเที่ยวจะเปลี่ยนความคิดเลยนักท่องเที่ยวจะเปลี่ยน attitude ใหม่ครับแล้วก็เปิดใจรับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดครับคนเราเนี่ยจะเรียนรู้อะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่เราเปิดใจรับครับเพราะฉะนั้นเวลาผมทำการท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่า จะพาคนไปดูอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งครับแล้วอยากให้เขาซึมซับมันเนี่ยผมจะสร้างประสบการณ์ที่ดีก่อนระหว่างประสบการณ์ที่ดีเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาสั้นๆครับที่ นักท่องเที่ยวนี่รู้สึกอินไปกับมันแล้วก็เปิดใจออกมานั่นคือช่วงนาทีทองครับสำหรับคนทำการท่องเที่ยวระหว่างที่เขาเปิดใจอยู่ครับ เราจะต้อง นำไปสู่กระบวนการการเรียนรู้ครับระหว่างที่เขาเปิดใจรับเนี่ยเราจะต้องนำกระบวนการการเรียนรู้ครับนำความรู้ต่างๆนะครับใส่เข้าไปในช่วงที่เขาเปิดใจนี่แหละครับว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะครับจะทำให้สังคมนะครับไม่ดีทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ดีครับถ้าคุณ ไม่ช่วยกันดูแลป่าต้นน้ำนะครับ ไม่ช่วยกันดูแลปะการังไม่ช่วยกันดูแล มลพิษต่างๆยังเผาอยู่จะเป็นอย่างไรครับแล้วก็ให้ความรู้ไปเรื่อยๆครับนอกจากปลูกจิตสำนึกพอมันมีความรู้แล้วความรู้เนี่ยมันจะกลายเป็นเหตุผลครับมันจะเป็นเหตุผลในการที่เป็นตรรกะในการคิดได้ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้เนี่ยมัน จะมีผลกระทบเมื่อความรู้แล้วเกิดความรู้ความตระหนักครับเมื่อมีความรู้แล้วมันจะเกิดความตระหนักเปิดใจมีการเรียนรู้ความตระหนักมีประสบการณ์ที่ดีหลังจากนั้นจิตสำนึกจะเริ่มเกิดครับเพราะผมคิดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย มีจิตสำนึกที่อยากจะทำความดีครับอยากจะทำสิ่งที่ดีแต่มันมีปัจจัยอื่นๆครับที่ทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ทำดีกว่านะครับแต่เมื่อกระบวนการมันเกิดครับมีการเรียนรู้ครับมีความเข้าใจมากขึ้นรู้ครับว่าถ้าทิ้งขยะชิ้นนี้ครับในป่าอาจจะทำให้สัตว์หลายๆตัว ตายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะมีการ มากินถุงพลาสติกนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับหรือว่าทิ้งอะไรไปในทะเลครับ ปลาอาจจะมากินแล้วก็ตายก็ได้ครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่การทิ้งขยะอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการรับรู้การเปิดใจการตระหนักรู้เนี่ยมันมีกระบวนการของมันอย่างที่ผมบอกหลังจากนั้นครับพอเขาเรียนรู้แล้วครับเขาจะมีความเข้าใจเข้าถึงพัฒนาครับเหมือนศาสตร์พระราชาเลยเห็นไหมครับว่าการเรียนรู้เนี่ยจะนำไปสู่ การเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ระหว่างนั้นเนี่ยคุณต้องสร้างกระบวนการอยู่ดีๆคุณจะมา บอกเรื่องความรู้ก่อนไม่ได้ บางทีเขายังไม่เปิดใจรับคนเปิดใจรับก็มีส่วนหนึ่งครับ แต่คนที่ไม่เปิดใจรับล่ะคุณจะทำยังไงกับเขาครับคุณก็ต้องย้อนไปดูกระบวนการแรกว่า คุณจะทำอย่างไรครับให้เขาเปิดใจรับให้ได้ คุณต้องสร้างประสบการณ์สร้างกระบวนการที่ผมแนะนำมาเมื่อขั้นต้นครับเมื่อคุณเรียนรู้ครับเมื่อเข้าใจเข้าถึงครับคุณถึงจะพัฒนาได้ครับถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็จะพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งพัฒนาในสิ่งที่ผิดๆเข้าไปก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะคุณเข้าใจเข้าถึงแล้วคุณก็พัฒนาครับหลังจากนั้นกระบวนการพัฒนาครับก็จะทำให้เกิดจิตสำนึก เต็มรูปแบบครับ พอเกิดจิตสำนึกแล้วเนี่ยบางทีเราไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรก็สามารถจะ ทำการท่องเที่ยวในรูปแบบรับผิดชอบได้โดยที่ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรครับ หลังจากนั้นครับพอคุณเกิดจิตสำนึกแล้วครับ จิตสำนึกเนี่ยจะพัฒนาไปสู่ความรับผิดชอบทั้งของตนเองและสิ่งรอบข้างเห็นไหมครับพอคุณมีกระบวนการนะครับที่ผมบอกทำมาเป็น step step ครับพอมีความรู้มีการเข้าถึงมีประสบการณ์ที่ดีครับ มีการเปิดใจแล้วจิตสำนึกจะเกิดครับพอจิตสำนึกเกิดเนี่ยก็จะพัฒนาตัวเองไปสู่ความรับผิดชอบความเป็นรูปธรรมมีจิตสำนึกไม่พอเช่นวันนี้เราเห็นขยะชิ้นหนึ่งแล้วมีจิตสำนึกแล้วว่าแหมมันน่าจะเก็บแต่ไม่ไปเก็บทันทีครับแต่ถ้าจิตสำนึกมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับความรับผิดชอบจะเกิดความรับผิดชอบก็ต้องเก็บแล้วจะไม่ได้มองแล้วว่านี่คือไม่ใช่พื้นที่เราครับแต่นี่คือประเทศเราโลกของเราเราจะต้องทำ ก็เกิดความรับผิดชอบขึ้นครับทั้งของตนเองนะครับแล้วก็ลามไปถึงสิ่งรอบข้างครับ นี่คือทฤษฎีในเรื่องของการทำเรื่องของ ความรับผิดชอบ ผมทำแบบนี้ครับแล้วก็สร้างประสบการณ์แบบนี้แล้วก็เอาขั้นตอนนี้ครับไปสอนคนในชุมชนแล้วก็ให้ทำตามครับว่าความรับผิดชอบจะต้องทำไปกระบวนไหนกระบวนการอย่างไรบ้างครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายครับความรับผิดชอบครับจะไม่ใช่หน้าที่อีกต่อไป จะกลายเป็นจิตสำนึกโดยไม่ต้องมีกติกาไม่ต้องมีการบอกครับหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ต้องคำนึงถึงแล้วว่าการท่องเที่ยวรับผิดชอบมันเป็นยังไงเพราะมันเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องทบทวนครับว่าสิ่งนี้มันดีไหมมันใช่ไหมมันมีใครได้ผลกระทบไหมหรือว่า จะต้องเรียนรู้ครับว่าสิ่งนี้ที่เราทำเนี่ยมันมีการไตร่ตรองมีตรรกะทุกอย่างครับแล้วมันก็ อยู่ในจิตสำนึกอะไรที่มันอยู่ในจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติครับ มันเป็นอัตโนมัติ จากนั้นครับ พอมีจิตสำนึกแล้วเนี่ยกระบวนการอื่นๆครับที่จะเปิดรับข้อมูลเนี่ยมันจะตามมาเองครับเราจะรู้ข้อมูลใหม่ๆครับเพื่อสร้างจิตสำนึก ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะนั้นกระบวนการขั้นตอน process ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะตัดตอนโดยการที่ พอความรู้เข้าครับก็เกิดจิตสำนึกทันทีครับไม่ต้องมีประสบการณ์ไม่ต้องมีอะไรอื่นๆครับแต่สร้างจากความรู้ครับรู้ครับว่าสิ่งนี้จะมีผลกระทบอย่างไรครับก็เกิดจิตสำนึกทันทีครับนี่คือเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบครับกระบวนการนี้พูดง่ายครับแต่เกิดขึ้นไม่ง่ายครับคุณจะต้องทำกระบวนการต่างๆการท่องเที่ยวที่ผ่านขั้นตอนนะครับผ่านขั้นตอน หลายๆอย่างนะครับมันเหมือนกับ การนำเสนออะไร ให้กับนักท่องเที่ยวครับสิ่งนั้นแหละ มันคือสิ่งที่จะสะท้อนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นการนำเสนออะไรให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีกระบวนการการคิดครับซึ่งจะนำไปสู่การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องรู้หลายแง่มุมมากขึ้นครับนี่คือมุมมองและแนวคิดเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบในมุมมองของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองดูใน EP ต่อไปครับว่าเราจะทำให้ความรับผิดชอบหน้าที่นะครับกลายเป็นจิตสำนึกนะครับได้อย่างไรครับ เราลองมาดูใน EP ต่อๆไปครับ